สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่ชายนายตำรวจนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องของชุดแต่งกายของตำรวจนะครับ หรือเครื่องแบบสีกากีนั่นเอง ซึ่งเป็นชุดที่หลายๆคนเนี่ยคงจะใฝ่ฝันนะครับ แล้วก็อยากจะใส่แล้วก็คิดว่าคงจะเท่มากเลยนะครับ ใส่แล้วแบบว่าหญิงชอบอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็คิดคล้ายๆพี่นี่แหละ แต่ว่าหลังจากที่พี่ได้เข้ามาเป็นตำรวจแล้วนะครับ แล้วก็ได้ใส่ชุดเครื่องแบบนี้แล้วนะครับ พี่ก็ได้ค้นพบนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีความจริงอะไรบางอย่างที่น้องๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ พี่จึงเลยต้องมาบอกน้องๆก่อน เป็นคำเตือนเล็กๆด้วยนะครับ ก่อนที่น้องๆเนี่ยจะเข้ามาเป็นตำรวจนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็น้องๆที่เข้ามาใหม่นั้นก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆนะครับ เพราะบางทีเนี่ยคำถามที่น้องตั้งเอาไว้หรือถามพี่มาเนี่ยพี่มีคำตอบอยู่แล้วนะครับในคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับผมที่มาที่ไปของเครื่องแบบสีกากีนะครับมันเกิดจากตอนที่อังกฤษเข้ามายึดประเทศอินเดียนะครับผมมีการจัดตั้งระบบราชการขึ้นมานะครับต้องมีเครื่องแบบใช่ไหมครับแล้วก็มีการค้นพบว่าสีที่มีการดูดซับความร้อนน้อยที่สุดนะครับก็คือสีกากีนั่นเอง และในยุคนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยก็ต้องมีการปรับตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงการบริหารประเทศนะครับซึ่งก็น่าจะตรงกับช่วงร.5นะครับก็เลยมีการรับเอาเครื่องแบบสีกากีเข้ามาใช้นะครับเวลาที่ข้าราชการไปพบปะประชาชนนะครับมันก็จะเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องไปเจอกับฝุ่นเจอกับหินดินทรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับสีกากีจึงเหมาะสมที่สุดในการที่จะใส่ลงพื้นที่นะครับผมและถ้ามองในเชิงกุศโลบายนะครับสีกากีหรือสีของแผ่นดินนั้นนะครับก็เป็นการเตือนใจให้ข้าราชการเนี่ยนะครับตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำงานรับใช้แผ่นดินอยู่ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเครื่องแบบที่ทุกคนมองว่าใส่แล้วมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับมันเป็นการเตือนใจให้เรารู้ว่าเราเนี่ยอยู่ เพื่อรับใช้ประชาชนนะครับผมไม่ได้อยู่เหนือประชาชนและน้องๆสังเกตไหมครับว่าในอดีตกับปัจจุบันนั้นชุดตำรวจของเราเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมจากแต่ก่อนเนี่ยที่เป็นสีแบบทึบๆดำๆมากกว่านี้ใช่ไหมก็กลายมาเป็นสีกากีสนวนะครับซึ่งสีนี้เนี่ยมีความสำคัญมากเพราะเป็นสีพระราชทานจากในหลวงร.10นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่น้องๆใส่ชุดเครื่องแต่งกายตำรวจในอนาคตนะครับที่น้องๆจะมาเป็นตำรวจเนี่ยน้องๆต้องระลึกไว้เสมอเลยนะครับว่าเราจะต้องอยู่ในท่าทางที่เหมาะสมเพื่อให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสแก่ประชาชนเนื่องจากว่าเราเนี่ยนะครับทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนนะครับเขาก็เลยมีกฎเกี่ยวกับการแต่งชุดตำรวจเนี่ยนะครับออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงผมนะครับจะต้องขาว3ด้านอยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับผู้ชายนะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยห้ามไว้ผมยาวประบ่านะครับผมถ้าเกิดจะไว้ผมยาวเนี่ยก็ต้องรวบนะครับแล้วก็ห้ามทาเจลห้ามถักเปียห้ามอะไรหลายอย่างนะครับแล้วก็ท่าทางในการยืนในการนั่งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องไม่ล้วงกระเป๋าไม่กอดอกนะครับไม่ทำนั่นทำนี่นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงการโพสต์รูปลงโซเชียลด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือแม้กระทั่ง TikTok นะครับที่น้องๆอาจจะเห็นว่ามีตำรวจนะครับผม ลิปซิงค์ร้องเพลงอะไรเต้นอะไรต่างๆนะครับ ลงในคลิป TikTok นะครับผมซึ่ง พี่อยากจะเตือนเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรทำนะครับผม เพราะว่า ผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่มาเข้าใจตรงนี้ของเราหรอกนะครับ ผู้ใหญ่เขาจะมองว่ามันไม่เหมาะสมนะครับ และพี่เองเนี่ย ก็เคยโดนมาแล้วด้วยนะครับผมเครียดมากเลยตอนนั้นนะครับ พี่ไม่ได้เล่น TikTok อะไรหรอกนะครับ แต่พี่แค่ใส่ชุดเครื่องแต่งกายเนี่ยแหละครับ แล้วก็นั่งถ่ายรูปถือป้ายนะครับผมซึ่งรูปนั้นเนี่ยนะครับถูกนำไปแชร์ตามเพจต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วก็มีคนกดไลค์กดแชร์โอ้โหเยอะมากนะครับ ก็เลยไม่พ้นสายตาของผู้ใหญ่นะครับ ก็เรียกเข้าพบนะครับผมพร้อมกับโดนทำโทษนะครับผมซึ่งรูปนั้นเนี่ยพี่ไม่เอาให้ดูนะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยได้ลบทิ้งไปหมดแล้วนะครับ พี่ก็ไม่ลงลึกแล้วกัน แต่ว่าอยากจะเตือนน้องๆนะครับว่า เวลาใส่ชุดตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะถ่ายรูปหรือถ้าจะทำอะไรเนี่ยต้องระวังมากๆเลยทีเดียวนะครับ การที่เราเข้ามาเป็นตำรวจแล้วนะครับ มันก็เท่ากับว่าเรานั้นจะต้องยอมรับเงื่อนไขต่างๆ กฎระเบียบต่างๆ ขององค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเถียงเขาหรือจะมางัดอะไรกับเขาเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะการที่เราเข้ามาตรงนี้ก็เหมือนกับเรายินยอมแล้วก็พร้อมรับทุกอย่างแล้วนะครับผมครับแล้วก็อยากจะให้รู้ว่าเกียรติยศและศักดิ์ศรีของเรานั้นไม่ได้มาจากเครื่องแต่งกายดาวบนบ่าหรืออะไรต่างๆเลยนะครับ แต่อยู่ที่การที่เราได้ทำเพื่อสังคมนะครับ เราได้ทำเพื่อผู้อื่น เราได้รู้จักการเสียสละนะครับ เกียรติยศและศักดิ์ศรีมันอยู่ที่ตรงนั้นต่างหากครับผม วันนี้นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็หวังว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะเข้ามาเป็นตำรวจที่ดีต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ